สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขาย วางแผงทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือน อยากเที่ยวญี่ปุ่นฟรี นึกถึงบัตรทอง เอ็ม จี เอกสิทธิ์ของคนชอบเที่ยว บัตรใบเดียว กินเที่ยวรวย ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด สอง เก้า สี่ ห้า หก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันในรายการเส้นทางนักขายนะคะ เช่นเคยค่ะเราเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์แห่งนี้นะคะ ขึ้นต้นปีใหม่แล้ว หลายคนก็อยากจะถามเหมือนกันว่าพร้อมหรือยังสำหรับการทำงานเพราะว่าจริงๆนี่ก็ใกล้จะหมดเดือนมกราคมเหมือนกันนะคะ อยากให้สู้กันเต็มที่ค่ะ โดยเฉพาะในแวดวงธุรกิจนี่ใครที่มาแรง ใครที่ตั้งใจคนนั้นก็จะไปถึงเส้นชัยได้เร็วกว่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วงการงานขายเริ่มต้นปีแบบนี้คึกคักกันขนาดไหนในช่วงข่าวนักขายค่ะ
นายสาระ ร่ำซำ กรรมการผู้จัดการ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เปิดตัวโครงการใหม่ เมืองไทย Life Assurance Modern Hospital Award สองพันสิบห้า เพื่อคัดเลือกและมอบรางวัลให้แก่โรงพยาบาลคู่สัญญา ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ให้บริการด้านประกันสุขภาพ ร่วมกับบริษัทได้อย่างดีเยี่ยม โดยมุ่งหวังให้โครงการนี้ยกระดับมาตรฐานการบริหารด้านประกันสุขภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ทำให้ผู้บริโภคหันมาใส่ใจ และให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากขึ้น ณ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน คิกออฟเปิดศักราชประจำปี สองพันสิบห้า โดยมีคุณดิมเคียนฮิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคุณสมโภชเกียรติไกรวัน รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ร่วมกันคิกออฟการแข่งขัน มุ่งสู่ ห้า เส้นทางในฝัน สาม ทวีป คือ อเมริกา ยุโรป และเอเชีย โดยมีอาจารย์รักษ์เลขานิเทศ โหรชื่อดังร่วมฟันธงดวงชะตาคนราศีต่างๆ ประจำปีแพะทองนี้ ท่ามกลางผู้บริหาร ตัวแทน ที่เข้าร่วมงานกว่า ห้าร้อย คน ณ โรงแรมเดอะเบอร์เคลียร์ ประตูน้ำ
ช่วงวิเคราะห์จุดขายค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรานอกสถานที่เช่นเคยนะคะ เราต้องการที่จะมาเยี่ยมแล้วก็เข้าถึงบริษัทที่เรียกได้ว่าอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีผลงานการดำเนินการแล้วก็ทัศนะ คติวิสัยทัศน์ดีๆนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเราจะได้นำความรู้หรือว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตของคุณก็ได้ ถ้าคุณเป็นนักขายหรือว่าคุณอาจจะอยู่ในวงการอะไรที่เกี่ยวข้องหรือว่าสามารถใช้แนวทางในการทำงานตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ได้เราจะยินดีอย่างมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามากันที่บริษัท Prudential ประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ ถ้าจำได้ย้อนไปเนี่ยประมาณสักเกือบครึ่งปีที่แล้วเราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ได้พูดคุยกับท่าน ซี เอ โอ ค่ะ ถึงนโยบายนะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการทำงาน จริงๆแล้วเนี่ยท่านเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นาน ตอนนั้นมาถึงตอนนี้มีผลงานเกิดขึ้นมากมายทีเดียว เราถึงกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาสอบถามตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ว่าความสำเร็จการเจริญเติบโตต่างๆ รวมไปถึงสิ่งที่คาดการณ์ให้เกิดขึ้นในปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันเลยค่ะ ตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับคุณวิกร ฐิติกวินนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการบริหารฝ่ายตัวแทนหรือว่า ซี เอ โอ ของ Prudential ประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเองนะคะ เหมือนเพิ่งคุยกันไม่นานนี้เอง
ครับ
นะคะ
ประมาณหกเดือนที่แล้วนะ
หกเดือนที่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่า หก เดือนผ่านมาเนี่ย ทราบมาว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายทีเดียว อยากให้สรุปสั้นๆก่อนว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ความสำเร็จของเราเป็นยังไงบ้างคะ
จากปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราทำงาน ได้เกินเกินคาด
ค่ะ
จากการที่ผมเข้ามาทำงานในปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มจาก จำนวนคนที่ไม่มากนัก
ค่ะ
แต่ว่าเราสามารถเพิ่มจำนวนคนได้ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ผลผลิตเติบโต มากกว่า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับอย่างรวดเร็วเลยภายในหนึ่งปีเองนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ถือว่าเยอะมากเลย
ครับเร็วมากแล้วก็ถือเป็นความสำเร็จของบริษัทมากๆทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องขอบคุณฝ่ายขาย
ค่ะ เร็วมาก ค่ะ
ทุกครั้งจะเห็นว่าผมขอบคุณฝ่ายขายทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะมีผลงานที่ดีต้องเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของฝ่ายขาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเห็นน้องๆฝ่ายขายที่เข้ามาเราก็จะรู้สึกเลยว่าเขากำลังเข้ามาช่วย เข้ามาช่วยบริษัททำงาน
ค่ะ
นี่คือความรู้สึกของผมที่มีนะครับ
ซึ่งน้องๆเองก็คงจะอยากขอบคุณท่านด้วยเหมือนกัน เพราะว่า
ครับ
ทำงานด้วยกันนะคะ
ครับ
แล้วต้องมีหัวเรือที่ดีด้วย
ครับ
นะคะ เพิ่งจะมีการจัดงานไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองใช่ไหมคะ
ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคม
อ๋อ เป็นงานอะไรคะจัดตั้งแต่ต้นปีแบบนี้
ทุกปี Prudential เราจะมีงานที่เรียกว่า Agency Kick Off นะครับทุกปีเลย
ค่ะ
ปี ปีนี้เราจัดที่ Impact
ค่ะ
Arena เมืองทองธานีนะครับ แนวคิดผม จากปีหนึ่งสี่ ขณะนั้นเราจัด Kick Off ที่สำนักงานใหญ่นะครับ
ค่ะ
ในในวันนั้นก็มีคนมาประมาณสามร้อยกว่าคน แต่เราพบว่าสถานที่เนี่ยมันเล็กเกินไปนะครับ
ค่ะ
ห้องประชุมมันจุไม่พอ แนวคิดผมตั้งแต่วันนั้นก็คิดขึ้นมาว่าครั้งหน้าเราต้องทำเป็นพันคน
ค่ะ
ก็เลยขว้างธงไปว่าเราจะจัด หนึ่งพัน คนก็หาสถานที่นะครับก็พบว่าที่เมืองทองธานีเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ค่ะ ค่ะ
เราก็กำหนดสถานที่เลย แต่ปรากฏว่าวันมาเกินคาดครับ มาถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน
โอ้ขนาดที่ว่าใหญ่แล้วยังเล็กเกินไปเลยนะ
คน ใช่ครับ ยังเล็กเกินไปเลยครับอันจากการที่เราอยู่ในกลุ่มของ Prudential เนี่ยเราก็จะได้เห็นจากประเทศหลายประเทศที่เขาจัดนะครับ อย่างเช่นที่มาเลเซียเนี่ยเขาก็จะจัด Kick Off แบบนี้แต่เขาจัดปีละสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
จากการที่ได้ผมได้ฟังได้คุยเขาจัดแต่ละครั้งคนประมาณ สามถึงสี่ พันคนนะต่อครั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น Prudential ประเทศไทย ปีนี้เราจะจัด Kick Off สองครั้ง นี่คือทิศทางที่เรากำลังจะเดินนะครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งเราจะจัดครั้งที่สองเนี่ยในเดือนกรกฎาคม ด้วยจำนวนคน สามพัน คน
เท่าตัวหนึ่ง
อีกเท่าตัว นี่คือทิศทางที่เราพูดไปเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวสิ่งเขาเรียกสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้นะครับ
ค่ะ ตั้งใจไว้ สามพัน เดี๋ยวพอมาวันจริงก็คงจะเกินไปอีกแน่เลย
ครับ ก็คาดว่าครับ
<laughs> สักสักสี่พัน อะไรแบบนี้นะคะ
ครับคาดว่าจะไม่ให้น้อยกว่านี้ เราจะเหวี่ยงอย่างนี้นะครับทุกๆหกเดือนเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้นปีหน้าเราจะเริ่มที่ ห้าพัน คน นี่คือการเดินทางที่รวดเร็วมากนะครับ
ค่ะ
ของ Prudential
ค่ะ
คือเราวางกลยุทธ์ในการที่จะเพิ่มคนก่อน แน่นอนในบริษัทประกันชีวิตเนี่ยถ้าคนไม่มากพอ โอกาสที่เติบโตก็จะยากนั้นของเราวางกลยุทธ์ชัดเจนนะครับในการที่จะเพิ่มคนก่อน ในขณะเดียวกันเราก็ทำด้วยการคัดคุณภาพไปด้วยนะครับนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ครั้งที่แล้วคุณปูคงได้ยินว่าเรามีโครงการที่เรียกว่า คิว แอนด์ คิว Project
ค่ะ
ก็คือ quantity นำก็คือเราต้องเพิ่มปริมาณก่อน
ค่ะ
แล้วก็ quality ตาม นี่คือทิศทางที่เรากำลังทำอยู่
ค่ะ ทราบมาว่ามีกลยุทธ์เร็วแรงแซงทุกที่ด้วย โอ้ อันนี้ฟังดูแล้ว
ครับ
น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าคนอยู่ในวงการเดียวกันเนี่ย
<laughs> ครับ
นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกลยุทธ์นี้
คือความรู้สึกของผมเนี่ยนะครับ การที่ทำธุรกิจประกันชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ทำได้นะครับ
ค่ะ
แต่มันก็คงไม่ต่างจากคนอื่น เหมือนรถยนต์เนี่ยที่วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยก็คงไม่ต่างจากจากคันอื่นๆนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะเร่งความเร็วอะในการเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น
ค่ะ
เพิ่มปริมาณคนให้มากขึ้นเนี่ยด้วยระยะเวลาที่สั้นลง
ค่ะ
นี่คือกลยุทธ์ที่เรากำลังทำคำว่าเร็วแรงหมายถึงว่าทำอะไรก็เร็ว
ค่ะ
จะจัดอะไรเร็วไปหมดนะครับการแข่งขันก็ไวทุกอย่างไวหมดเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็
แซงทุกที่ด้วย
ผลผลิต ผลผลิตก็จะเติบโตอย่างรวดเร็ว เราจะไม่ทำงานแบบไปเรื่อยๆ
ค่ะเช้าชามเย็นชามไม่ใช่แน่นอน
อย่างนี้ เราไม่มีครับที่นี่จะวันต่อวัน
ค่ะ
ใครพลาดที่จะดูข้อมูลในหนึ่งวันอาจจะไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับมันเร็วขนาดนั้นเลย
เปรียบเสมือนตัวเองเป็นรถแข่งนะ
ครับ
ที่จะต้องวิ่งไปให้ได้เร็วที่สุดและแรงที่สุดด้วย
เร็วมากครับ ใช่ครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าปี ห้าแปด นี่ตั้งใจเลยว่าเติบโตอีก สอง เท่า
ในความจริงเนี่ยเราตั้งใจแบบนี้ แต่ด้วยความรู้สึกของผมเนี่ย ความรู้สึกไม่ใช่สองเท่า
เกิน
เกินไปเยอะเลย
<laughs> ค่ะ
แต่แน่นอนเราต้องพิชิต double growth แน่นอน
ค่ะ
นะครับก็หมายความว่าเราจะต้องโตอย่างเงี้ย double double อย่างเงี้ยติดต่อกันไปห้าปีเลยครับ
ค่ะ อะไรที่ทำให้มั่นใจได้ขนาดนี้คะ
ด้วยความจริงแล้วเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าประกันชีวิตไม่ได้เรื่องยากนะครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือเอ่อเรื่องของความเชื่อ จะเห็นว่าภาษาอังกฤษที่ผมใช้ในฝ่ายตัวแทนเนี่ยผมจะเขียนคำว่า trust and love
ค่ะ
ถ้าคนเชื่อเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝ่ายขายเชื่อบริษัท มั่นใจในบริษัทเนี่ยคนก็จะหลั่งไหลมาที่นี่มากมาย นะครับ พร้อมทั้งเขาเข้ามาทำงานร่วมงานกับคุณเชื่อแล้วชีวิตเขาก็จะดีขึ้นดีขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็อยู่กันเนี่ยทุกวันนี้ฝ่ายขายเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
ค่ะ
ทุกครั้งที่ประชุม ผมจะบอกให้เขาอะรักกันแบบพี่แบบน้อง
ค่ะ
แน่นอนในธุรกิจประกันชีวิต เรื่องผลประโยชน์มันเยอะ เพราะฉะนั้นในการทำเนี่ยส่วนใหญ่อะถ้าไม่มีความรู้สึกแบบพี่แบบน้องก็จะเกิดปัญหากันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เเราก็จะให้เกิดความรักความผูกพันกัน มันก็จะทำงานด้วยกันมีความสุข และผลผลิตก็จะดี
ค่ะ
เนี่ยครับ
นี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งด้วยหรือเปล่าในการพัฒนาฝ่ายขายของเราเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าด้วยความรู้สึกจริงๆเนี่ย
ค่ะ
คนมักพูดนะครับ ว่าพอมาทำงานอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อมีผลประโยชน์มากเนี่ย ความสัมพันธ์หรือความเป็นพี่เป็นน้องก็จะลดหาย
ค่ะมันจะสวนทางกันนะบางทีนะคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
หรือบางทีบอกว่าเพื่อนไม่ค่อยมี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำขณะนี้ที่นี่เพื่อนเยอะ
ค่ะ
ที่นี่รักกันแบบพี่แบบน้อง
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนจะมั่นใจในบริษัท เพราะบริษัทจะ ปฏิบัติต่อฝ่ายขายเนี่ยตรงไปตรงมา
ค่ะ
นี่คือ ทฤษฎีที่เรากำลังใช้อยู่ขณะนี้แล้วก็การปฏิบัติก็ปฏิบัติอย่างนี้เช่นกัน
ค่ะนี่แหละคือทำให้จำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะคะสำหรับตัวแทนแล้วก็ลูกค้า
ครับ ใช่ครับ ขณะนี้เติบโตเร็วมาก จะเห็นว่าการเคลื่อนตัวการเคลื่อนตัวตัวแทนเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วผมก็จะลดระยะเวลาให้สั้นลงในขณะที่ผลผลิตจะต้องสูงขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ก็คือวิสัยทัศน์ทั้งปีนี้นะคะ ปี ห้าแปด จริงๆแล้วทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วย
ครับ ครับแล้วก็ ทิศทางของบริษัทเนี่ย
ค่ะ
เราจะพัฒนาฝ่ายขายให้ให้เป็นฝ่ายขายที่ทันสมัย
ค่ะ
เเราต้องยอมรับนะว่าเด็กรุ่นใหม่นี่เก่ง ไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยมระบบเทคโนโลยีมากมาย
เทคโนโลยีมา ค่ะ
มันก็คงต้องเปลี่ยนยุคแล้ว เราต้องเป็นยุคของคนรุ่นใหม่นะครับในการทำธุรกิจนั้น
ค่ะ
ฝ่ายขายของ Prudential เนี่ยจะต้องทันสมัยทุกคน
ค่ะ
อุปกรณ์ ไอ ที พร้อมทุกคนครับนี่คือทิศทางของเรา
ค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายก็ต้องมาเพิ่มด้วยเหมือนกันไหมต้องลงทุน็เพิ่มอะไรอย่างงี้นะคะ
ก บริษัทลงทุนในการทำระบบมากมาย
อืมค่ะ
อย่างขณะนี้ บริษัทเราได้ลงทุนทำระบบซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ลงทุนเป็นร้อยๆล้านเลยนะครับลงทุนเยอะมากดังนั้นตัวแทนที่เข้ามาเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปในข้อมูลระบบ
ค่ะ
ข้อมูลนะครับค้นหาข้อมูลตัวเองได้หมดแม้กระทั่งลูกค้าของตัวเองก็ยังสามารถเข้าเว็บไซต์ดูข้อมูลกรมธรรม์ลูกค้าได้เลย
ค่ะ ดูเองได้เลย
ดูเองได้เลยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวแทนทั้งคนรุ่นเก่าที่
ครับ
ก่อนหน้านี้อาจจะทำไม่เป็นเลย ตอนนี้ต้องทำเป็นแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคนรุ่นใหม่ไม่ต้องพูดถึงก็ง่ายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ทีนี้คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้เขาอาจจะสนใจ
ใช่ครับ ครับ
นะคะอยากจะเข้ามาลองดูว่าประกันชีวิตเป็นยังไงนะคะ มีอะไรอยากจะฝากถึงเขาไหมคะ
ทุกวันนี้ผมคิดว่าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเป็นธุรกิจที่ที่น่าสนใจ
ค่ะ
เราพบว่ามีนักธุรกิจมากมายเลยนะครับ ที่เข้ามาร่วมงานกับ Prudential เขาพบว่า Prudential เป็นบริษัทที่ มีบริษัทแม่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับและเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงมาก อย่างจะเห็นนะครับว่า Prudential ประเทศไทยขณะนี้เนี่ย เรามีทุนจดทะเบียนถึง สองหมื่นสองพัน กว่าล้านเลยนะครับ ซึ่งเยอะมาก
ค่ะ
นักธุรกิจก็มีการไปศึกษา ว่าจะทำธุรกิจกับบริษัทประกันเนี่ยทำที่ไหนดี
ค่ะ
ก็มาพบว่าที่นี่เนี่ยนะครับสินค้าก็ดีระบบการ support ดีเยี่ยมนะครับระบบ ไอ ที ยอดเยี่ยม
ค่ะ
ระบบทุกอย่างเราเซตไว้อย่างดีมากขณะนี้นั้นจึงมีนักธุรกิจจาก หลายจังหวัดขณะนี้เนี่ยนะครับอย่างผมเพิ่งไปเปิดสำนักงานที่ขอนแก่น
ค่ะ
เป็นนักธุรกิจที่มาลงทุนเปิดสำนักงานเราใหญ่มาก มีสำนักงานมีห้องประชุมจุคนได้ที สองถึงสามร้อย คน นี่คือทิศทางของ
ค่ะ
Prudential ขณะนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจยังยินดีต้อนรับเลย
ครับ
นะคะ มีเว็บไซต์ของทาง Prudential เอง
ครับเข้าไปดูได้เลย
นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยใช่ไหมคะสายสายตรงของเรานี่เบอร์อะไรคะ
ครับ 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 เอ่อหนึ่งหกสองหนึ่งครับ
หนึ่งหกสองหนึ่ง นะคะ
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้แหมเสียดายเวลาของเราน้อยนะคะแต่
ครับผม
กลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งก็ให้ได้เห็นนะคะว่าวิสัยทัศน์ที่ต่อไปข้างหน้าเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
โอกาสหน้าคงได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
นะคะยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ